สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆชั้นป .1 จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูเก๋นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรกกันก่อน นั่นก็คือเรื่องร่างกายของเรานะคะ เด็กๆไปชมคลิปวิดีโอนี้กันพร้อมกันนะคะ
ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะมากมาย แต่อวัยวะภายนอกของเรานี่สิ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย ต้นข้าวรู้ไหม รู้สิจ๊ะ เรื่องง่ายๆแค่นี้เอง อวัยวะภายนอก ก็ ผม ตา หู จมูก คอ มือ เท้า ผิวหนังไงล่ะ ต้นข้าว แล้วหน้าที่และวิธีการดูแลรักษาอวัยวะเหล่านี้ล่ะ เราต้องทำยังไงบ้างถึงจะถูกวิธี
น้องๆครับ เรามารู้จักหน้าที่และวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกของเรา พร้อมๆ กับต้นกล้าและต้นข้าวกันเลยนะครับ น้องๆครับ คนเราทุกคนมีอวัยวะที่เหมือนกัน และอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกัน อวัยวะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เรียกว่า อวัยวะภายนอก อวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้และอยู่ในร่างกาย เรียกว่า อวัยวะภายใน ส่วนอวัยวะภายนอกของเราแต่ละอวัยวะ จะมีหน้าที่และวิธีการดูแลรักษาแตกต่างกัน ดังนี้
เด็กๆจำได้ไหมคะที่ต้นกล้าบอกมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะคะ มี ตาใช่ไหมคะ ตามีสองข้าง หูมีสองข้าง จมูก ปาก คอ มือ เท้า ขา แล้วก็ผิวหนัง เหล่านี้คืออวัยวะภายนอกนะคะ คือเราสามารถมองเห็นได้ แต่ถ้าเป็นอวัยวะที่อยู่ข้างในเป็นอวัยวะภายใน เราจะมองไม่เห็นนะคะ เด็กๆไปดูนะคะ อันนี้เป็นรูปของอวัยวะภายนอกของร่างกายของเรานะคะ มี ตา ใช้ในการมองเห็น หู ใช้สำหรับฟังเสียง จมูก ใช้สำหรับดมกลิ่นแล้วก็หายใจ ปาก ใช้สำหรับ กินอาหารแล้วก็พูด มือ ใช้สำหรับจับถือแล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆ และเท้านะคะ ใช้สำหรับการเดินนะคะ นักเรียนดูแล้วเนี่ยนะคะ ครูก็มี เกมสนุกๆนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ย ได้ฝึกทำกัน แล้วก็มาลองเล่นพร้อมกันกับครูนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีอวัยวะอะไรบ้าง มี หู ปาก แล้วก็ตานะคะ ทีนี้นักเรียนดูสิคะว่า อวัยวะแต่ละอย่างเนี่ยใช้สำหรับทำอะไรนะคะ ฟัง ใช้อวัยวะอะไรในการฟังคะ เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะ คือ หู ต่อไปกิน อวัยวะอะไรคะใช้ในการกิน ปาก ค่ะ และ อวัยวะที่ใช้ในการดูก็คืออะไรคะ ตา ไปดูซิ ถูกต้องเลยนะคะ มีอีกเกมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆอยากเล่นเนี่ยนะคะ ครูจะมีลิงก์สำหรับเข้าไปเล่นเกมอันนี้ท้ายคลิปที่ชม จบด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะเกมนี้ มาแล้วนะคะ พอเด็กๆเริ่มเข้ามาในเกมให้คลิกที่ปุ่มนี้นะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นชื่ออวัยวะต่างๆนะคะ มีหู แขน มือ จมูก ตา ปาก ขา ฟัน แล้วก็เท้านะคะ เหล่านี้เป็นอวัยวะที่อยู่ภายนอกเท่านั้นเลย วิธีการเล่นนะคะ ก็ให้นักเรียนไปคลิกที่ จุดด้านข้างชื่ออวัยวะนะคะ แล้วเราก็ลากไป หูอยู่ตรงไหน นักเรียนก็ลากไปไว้ในวงกลมที่ชี้ที่หู นะคะ ง่ายๆแค่นี้ เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นักเรียนเข้าไปเล่นกันด้วยท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วมาพบกับครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ